เราก็มองเห็นความสำคัญว่าในเมื่อแหล่งน้ำที่มีความสวยงาม แต่แหล่งน้ำขาดชีวิต มีชีวิตก็มีชีวิตเช่นพวกปลาตะเพียนปลานิล ปลาบูปลาช่อนที่ท่านบอกเมื่อกี้ เป็นการเติมเต็มในระดับหนึ่งซึ่งไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องรายได้ในเรื่องความเป็นอยู่ที่ขยับขึ้นมาอีกได้ เราก็เลยตามโครงการปล่อยกุ้งก้ามกราม ในแหล่งน้ำ ปิด แหล่งน้ำปิดคือแหล่งน้ำอย่างเงี้ย ไม่ใช่แม่น้ำลำคลอง ในพื้นที่อีสานทั้งหมด 19 จังหวัด 1,436 แหล่งน้ำโดยใช้กุ้งก้ามกรามขนาด 5-7 เซน ไปปล่อยในแหล่งน้ำแหล่งน้ำละ 200,000 ตัว เรามีเป้าหมายแล้วนะว่าเราจะปล่อยแหล่งน้ำละ 200,000 ขนาดไซส์ 5-7 เซนเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนสร้างแหล่งทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนสร้าง พื้นที่ที่มีอยู่ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แต่การที่จะไปสู่เป้าหมายได้ ตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาล หน่วยงานรัฐทำอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยเข้ามารวมกลุ่ม แล้วดำเนินการ ภายใต้รัฐเป็นผู้สนับสนุน ก็ขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ อรุณศรี ที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการมีทีมงานเป็นกรรมการในการร่วมกันดูแล ประมงทางท่านนายอำเภอสนับสนุนให้มาส่งเสริมดูแล ก็เข้ามาพูดคุยเจรจา ผมเชื่อมั่นว่าก่อนที่แหล่งน้ำจะเป็นอย่างนี้เนี่ยพวกท่านมีการกำจัดศัตรูของกุ้ง แน่ๆท่านมีการสร้างแหล่งอาศัยให้กับกุ้งแน่ๆ สร้างมีการเพิ่มอาหารให้กับกุ้งแน่ๆและท่านก็สามารถที่จะปล่อยสัตว์น้ำบางชนิดให้เป็นอาหารของกุ้งแน่ๆก็ฝากทางท่านอรุณศรีฝากทางท่านนายอำเภอนะครับฝากทางท้องถิ่นว่า สิ่งที่กรมประมงอยากเห็นอยากได้อยากทำ ก็ทำในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่อยากเห็นอยากได้อยากทำจริงๆจากชุมชนก็คือ ความสุขของน้องๆความสุขของชุมชน และผมเชื่อว่าแหล่งน้ำแห่งนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมเป็นหัวใจสำคัญของชุมชนแน่ๆในอนาคตที่เราร่วมกันบริหารจัดการ เราจะเพิ่มเติมเต็มให้ท่าน ในเรื่องที่เราทำได้ ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็คงจะใช้เวลาที่มีค่าวันนี้ได้พบพวกท่านท่านเหนื่อยนิดนะครับแต่ก็ผมก็รักพวกท่านและท่านก็รักผมที่มาหาผมผมก็รักท่านที่มาหาท่านนะครับ ขอบคุณเจริญเจริญ ครับ
ใช่ค่ะ มาตรฐาน ใช่ค่ะมาตรฐาน
ก็เลยแกก็ใช้